เนี่ยแกบินก็เลยนี่ตอนนี้ นี่แหละนี่นี่ตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมันนั่นนั่น นั่นตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมัน ได้ตายเลยกับกูกูแต่งตายโอ่งแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงแรงเขียวแหล่เรื่องกูหัวก้าวนี่ปกติ กูแต่หัวก้าวนี่ไม่ใช่หัวก้าวปลอกแกนะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้ ต่อใจเออใจนานแต่มาพึ่งใจ ไอ้ร้อยใจก็ว่าต่อใจละ ไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ นี่หรือปลื้อจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจละไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ อ๋อ เหมือนมึงควรพนแลแกเออมากรุงเทพทิ้งบ้าพน มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับต่อจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันนะล่ะ ก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ อ่าฮัน แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคุณบาครัน เปรตไหมไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร ไอ้ย่าจอง มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกว่าต่อใจอ่ะ ต่อใจมึงเออใจนั่นอย่ามาพึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเพื่อนกูจ้ะ นี่แหละกูมาเพื่อแกกูตามเลย ไอ้ไรนี่แต่ใจมึงว่าต่อใจล่ะโอ้ ไอ้ใจนั่นอย่ามาพึ่งใจฮะ ไม่แรงแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไอ้โบเปรตนี่ใจ รู้มารู้ความภาษาใต้แล้วว่าแต่เปรตกัน แลกกี่อล
อะไรอะทองมึงดังเฮียอะไรนักหนาฮะ มึงดังเฮียอะไรอะฮะ
มาไม่ครับพ่อยักษ์ครับไม่ครับคือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันมันว่าผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอะ
ผมผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ท้อใจครับคือท้อชัย
ตัวต่อมันใช้เหรอ
ครับ
มันใช้นานหรือยังอ่ะ
พึ่งใจครับ
เอาแล้วอะไรใช้กันแน่วะ
โอ้บาทแม่แบวอยากแก่เปรตแม่ไปแรกไปแล้วกูใจ ผมเปรตไม่แล้วจริงใจ จะโกรธเพื่อนก็ตามดีที่มึงควรเรียกไอ้ทอง ก็ตามมาใจแต่ว่าก้าวแล้วไอ้ไรได้ใจมึงนี่ว่าต่อใจล่ะ ใจบ่ได้พึ่งใจ อย่างบ้าเลยนะ อย่าไปแรงนะแกแรงคุณบ้าแรงขึ้นก็ไม่จบ กูมากูการแรงบ้ากูนี่กูบ้าบ่ได้เตี้ยตัวกูตามเลยที่ แล้วกูตามไว้เลยนี่เตี้ยใจมึงต่อใจอ่ะแต่ใจบ่ได้อ่ะใจนานได้ไหมนานแล้ว กันแล้วไปเลย เปรตจัดแหม่ แต่งแต่องค์แล้ว ว่างๆไว้นะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่นี่คริสดินแดงนี่ แม่งพอกับคริสดินแดงนี่กูแต่งรู้ไรเลย รู้จักไหมคริสดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทยอยู่นี่ เอาไม้ควันไปจะตายอะ ที่ลงในห้วยกว้างนั่น
ท่านเป็นใครมาแต่ไหนชื่ออะไรกันมั่งข้ามาเล่นกันก่อน คุมโลเดี๋ยวก่อนไอ้ปลาร้าไอ้ปลาร้าซับมันเล่นตัวกัน
ราชาจับน้อย ราชาจับ
เออจะเล่นเป็นหัวมากจริง เออ คือ หวัดดีหลวง
แรกคือว่าดีล่วง
เออว่าเพื่อดิน
เอา นั่นเป็นเพื่ออะไร กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่
เออชื่ออะไรเป็นสาวกว่าดิน ผมนี่เจอนายทอง
อย่าว่ากันจัง
ไม่เกี่ยวเว้ย หลวงกูนี่